สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ สิ่งที่น่าหนักใจที่สุดสำหรับผู้หญิงที่อยู่ในช่วงหาคู่ชีวิตหรือแฟนก็น่าจะเป็นอาการสับสนที่ว่าคนคนนั้นชอบเราหรือเปล่านะ คิดเหมือนกันหรือเปล่านะ ถึงแม้จะค่อนข้างเป็นช่วงที่ทรมาน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันก็เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดเช่นกัน จึงอดไม่ได้ที่บางครั้งก็อยากจะได้คำตอบมาซะดื้อๆว่าตกลงคนคนนี้เขาสนใจเราบ้างหรือเปล่า หรือเรากำลังเสียเวลากับการคิดไปเองฝ่ายเดียว ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ข้อสังเกตเขาจะรักหรือไม่รักดูปุ๊บรู้ปั๊บนำมาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนจะมีแบบไหนกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มีโอกาสเจอคุณ คุณผู้ชายที่มีความสนใจในตัวคุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะเข้าหาคุณให้ได้ ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม หากเขาสนใจคุณจริงๆ เขาจะลงทุน ลองนึกภาพ เวลาที่คุณรู้สึกแอบชอบใครสักคน แล้วคุณจำห้องเรียนเขาได้ ก็จะพยายามไปเดินผ่านบ่อยๆ เผื่อได้เจอได้มีโอกาสคุยนั่นเองครับ คุณผู้ชายเองก็เป็นเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหนก็จะสละเวลาและลงทุนเดินทางมาหาคุณเพื่อทำอะไรสักอย่างให้คุณประทับใจ บางทีบ้านเขาอาจจะอยู่เลียบทางด่วน แต่พอรู้ว่าคุณชอบมากินกาแฟที่ปิ่นเกล้าก็อาจจะยอมตื่นแต่เช้าเพื่อไปกินกาแฟที่ปิ่นเกล้าเลยก็เป็นได้ หรือช่วงพักเที่ยงในตึกออฟฟิศคุณรู้สึกได้ว่าจะเจอเขาเป็นประจำมาพักเที่ยงเวลาพร้อมๆกัน ก็เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะพยายามพักให้ตรงกับคุณเพื่อจะได้มีโอกาสเจอกัน หรือถ้ามีโอกาสได้รู้จักกันแล้ว เขาก็ต้องไม่พลาดที่จะขอเบอร์คุณอย่างแน่นอน หรือบางทีอาจจะอยากเลี้ยงอาหารคุณด้วยซ้ำลงทุนขนาดนี้ถ้าไม่รักจะเรียกว่าอะไร และถ้าคุณผู้ชายไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ ก็แสดงว่าเขาอาจไม่ได้สนใจคุณ หรืออาจมีแฟนแล้วก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 2 ชอบหรือไม่ชอบ ภาษากายแอบใบ้ให้อยู่ ความรู้สึกของผู้ชายที่มีต่อผู้หญิงสามารถฟ้องออกมาได้ทางภาษากาย และถ้าผู้ชายคนนั้นสนใจในตัวคุณล่ะก็ เขาก็จะพยายามเยื้องย่างร่างกายเข้ามาใกล้คุณ พยายามมาใกล้ชิดเพื่อจะได้รู้สึกสนิทและใกล้ชิดกัน อีกวิธีหนึ่งที่หนุ่มๆเขาจะใช้แสดงความรักที่มีต่อหญิงสาวก็คือ เขาจะเอียงตัวเข้าหาคุณเมื่อได้พูดคุยกัน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในสิ่งที่คุณพูดไป เลยสักประโยคเดียว ซึ่งนอกจากจะเป็นการแสดงว่าสนใจในสิ่งที่คุณพูดแล้ว ก็หมายความได้ว่าเขาอยากใกล้ชิดกับคุณด้วย ซึ่งระดับความใกล้ชิดอยู่มากขนาดไหน ก็สามารถบ่งบอกถึงความสนใจที่เขามีต่อตัวคุณได้เช่นกัน และถ้าหากระหว่างคุณกับเขาสามารถมีคนอื่นมาแทรกตรงกลางได้แล้วก็ เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณมากขนาดนั้น และปกติแล้วผู้ชายก็มักจะชอบหันปลายเท้าหรือหัวเข่าไปในทางคนที่ชอบ และถ้าคุณกับเขานั่งอยู่ แต่เข่าของเขาหันไปทางอื่น ก็อาจจะแปลได้ว่าเขาไม่ได้สนใจคุณเท่าไหร่ก็เลยครับ ข้อที่ 3 ติดต่อมาบ่อยมากเวอร์ ในยุคที่วิวัฒนาการไปไกล เทคโนโลยีเพียบพร้อมขนาดนี้ ทุกคนก็แทบจะมีมือถือเป็นบัตรประชาชนอยู่แล้ว โดยเฉพาะวัยที่มีความรักรู้จักรักใครได้แล้วเนี่ย ยิ่งไม่ต้องพูดถึง ดังนั้นจากที่คนเคยใช้เวลาติดต่อกันนานมาก จะคุยกับคนรักทีต้องใช้จดหมาย ส่วนคนที่แอบชอบไม่ต้องพูดถึง ถ้าแค่แอบชอบ ส่งจดหมายไปหาก็ยังไม่ได้เลย แต่สมัยนี้แค่แชทนิดเดียวก็ไปถึงแล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะทักหรือเปล่า และถ้าปกติคุยกับใคร ส่วนใหญ่คุณก็คงใช้วิธีแชทเช่นกัน แน่นอน เพราะนอกจากจะสะดวกคุยง่ายแล้ว ยังไม่รู้สึกจริงจังเกินไปด้วย แต่ถ้าเขาคนนั้นยังอาศัยวิธีที่เก่ากว่าการแชทด้วยการโทรหาคุณอยู่เป็นประจำละก็ ฟันธงได้เลยว่าเขาจะรู้สึกพิเศษกับคุณอย่างแน่นอน เพราะแค่ข้อความมันก็คงไม่พอ เขาอยากได้ยินเสียงคุณ หรือถ้าสนิทกันมากกว่านี้หน่อย เขาอาจจะใช้วิดีโอคอลเพื่อที่จะคุยให้เห็นหน้า คงเป็นแบบที่ว่าได้ยินแค่เสียงคงไม่พอ ขอเห็นหน้าด้วยเลยละกันครับ ข้อที่ 4 จะยุ่งแค่ไหน ถ้ามาหาคุณถือว่าไม่ยุ่ง หากโดนให้ใช้ไปทำธุระแล้วก็ คนส่วนใหญ่พยายามทะเลถลายบ่ายเบียงให้ถึงที่สุด แต่ถ้าโดนชวนไปเที่ยวแล้วก็ ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนก็ต้องเคลียร์ตารางให้ว่างเข้าไว้ ใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าการไปเที่ยวนั้นจะทำให้คุณมีความสุขสนุกสนาน และจะให้ไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ มันก็เหมือนกับการได้ไปเจอคนที่คุณชอบนี่แหละ ต่อให้ยุ่งแค่ไหน คุณก็ต้องพยายามเคลียร์เวลา เพื่อให้ไปเจอให้ได้ คนทุกคนล้วนแล้วแต่มีธุระส่วนตัวกันทั้งนั้นแหละครับ แต่เมื่อมีสิ่งสำคัญก็ต้องหาเวลามาให้ได้ ดังนั้นหากใครสนใจคุณ เขาก็ต้องหาเวลาเมื่อเจอคุณให้ได้ เช่นกันครับ ใครๆก็อยากจะหาเวลาทำในสิ่งที่อยากทำและได้ใช้เวลากับคนที่อยากอยู่ไกลๆทั้งนั้นแหละครับ ข้อที่ 5 พยายามเรียนรู้คุณให้มากขึ้น คุณเคยใช้เวลากับใครสักคนแล้วรู้สึกขึ้นมาบ้างไหมว่าทำไมคุณไม่เห็นรู้จักกันดีขึ้นเลยทั้งที่รู้จักกันมาหลายเดือนแล้วนั่นแหละคือความแตกต่างระหว่างคนอื่นกับคนที่สนใจในตัวคุณถ้าจะให้บอกว่าผู้ชายคนนั้นสนใจคุณบ้างหรือเปล่าแล้วก็คุณควรย้อนกลับไปคิดหรือเจอกันครั้งต่อไปให้ลองสังเกตดูว่าเขาชอบถามคำถามอะไรที่ดูเน้นไปถึงตัวคุณบ้างหรือเปล่าอย่างเช่นชอบเรียนวิชาอะไรชอบกินอะไรเป็นพิเศษวันหยุดชอบไปเที่ยวที่ไหนตอนเด็กเป็นยังไงหรืออะไรอีกหลายคำถามทำนองนี้จนทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่ามาสนใจอะไรกันนักหนาเนี่ยถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นก็ชัดเลยแหละครับเขาสนใจคุณเป็นแน่ๆแต่ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่าคนที่ชอบถามเกี่ยวกับคุณมากๆถ้าไม่ใช่เพราะรักคุณมากก็แค่สนใจอยากรู้จักกับคุณแต่ไม่ได้หวังคบระยะยาวหรือไม่ก็เป็นคนที่สนใจแต่ตัวเองเลยต้องมาถามข้อมูลเพื่อตัดสินใจอะไรแบบนี้ล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 ข้อสังเกตเขาจะรักหรือไม่รักดูปุ๊บรู้ปั๊บจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาคุณสาวๆมีใครในใจที่รู้สึกบ้างหรือยังว่าคนคนนี้แอบชอบคุณจริงๆหากมีแล้วก็คุณเป็นฝ่ายเลือกลองพิจารณาดูแบบไม่ต้องรีบว่าคนคนนั้นจะเหมาะกับคุณจริงๆหรือไม่และถ้าใครยังไม่มีหนุ่มคนไหนแวบเข้ามาในความคิดแล้วก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปเขาอาจจะแค่เขินๆก็ได้ก็ลุ้นกันต่อไปได้เลยครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.gangbeauty.com ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ